สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว beyblade นะครับ อย่างแรกอันนี้สาย balance ที่ก้นมันจะเป็นแบบ ตรงนี้เป็นแบบ เป็นแบบกุดๆครับ อันนี้เป็นยูนิคอร์น
ให้ดูใกล้ๆให้เพื่อนๆดูใกล้ๆหน่อยเออ
ยิ้มนิดนึงยิ้ม ยิ้มทำหน้าเท่หน่อย ทำหน้าเท่ให้คนดูหน่อย
อันนี้สายป้องกัน อันนี้เป็นของปลอม แท้
ใคร
อันนี้แมงป่อง
แปลมาจากไหนอะของปลอมอะ
ที่ร้าน
ที่ร้าน
แกมเทล
แอมเทล
เออลูกค้ามาแล้ว
ทำหน้าเท่ให้
เป็นแมงป่องนะครับ
เพื่อนๆดูก่อน ทำหน้าเท่ให้เพื่อนๆดูก่อน
ป้องกัน อันนี้สาย อะไรนะ อันนี้สาย balance อันนี้สาย stamina ครับ
เรียบร้อยแล้ว
สาย stamina มันจะมีวงกลมแบบนี้แล้วก็มีที่ เป็น วงล้อตรงนี้
ผมมาลูกค้ามาแล้ว
อ๋อ
และอันนี้ก็เป็นสายโจมตีครับ ชื่อดาซอส นี่ครับ มันจะเป็น วงกลมแล้วก็กุดๆแต่ว่ามันจะไม่เหมือนตัวที่เป็น balance มันอันนี้มันจะแบบ กุดกว่า อันนี้จะกุดกว่า
One two three go shoot
เอาแล้วนี่สู้ของแท้แล้วสู้ของแท้แล้ว
โอ้โหแพ็คใหญ่เลย
ตอนนี้โปรแกรมไปทุกหนึ่งตอนนี้โปรแกรมไปหนึ่งป๊าป๊าไปสองโปรแกรม
เรียบร้อยใครชนะ
หนู
อ้าวชูหน่อยโชว์หน่อย
ได้ โปรแกรมได้ 2 คะแนนป๊าป๊าได้0ไปก่อนตัวนี้ก็ได้ไม่เอาละเราจะเป็นโปรแกรมอีก
อ่ะ ป๊าป๊าทำการเปลี่ยนตัวแต่โปรแกรมยืนยันว่า
ตัวนี้
หนูได้ 1
ตัวเดิม
อันนี้ตัวนี้ของแท้
คะแนน
โปรแกรมได้2 คะแนนไม่ใช่
โอ้เหรอ
ตัวนี้ของแท้เลย
เหรอ
สู้หนูไม่ได้
อ๋อ
โปรแกรมเป็น1 คะแนน
ก็แกมา
ป๊าป๊าเป็น0แต่โปรแกรมเป็น1
ลงกัน
โปรแกรมตัวอะไรของโปรแกรมอะ
คะแนน
ตัว
ตัวที่เป็นแชมป์เหรอตัวนี้แชมป์จัดเลยเหรอ
ไม่รู้ แชมป์
แชมป์ไหนเขาดูหน่อย
มันเป็นสายอะไรตัวนั้นบอกเขาดิ
สาย stamina บวกสายโจมตีบวกสาย balance
โอ้โหสามสายอยู่ในตัวเดียวกัน
ไปเอาอุปกรณ์จากตัวอื่นมาใส่ไง
โอเค มีการยำอุปกรณ์เล็กน้อย
One two three
One two three
เอามาป้าสายอะไรเดี๋ยวมาป้าสายอะไรเนี่ยตัวนี้
สายป้องกัน
มาดูที่สายประกันสิ
สายป้องกันกับ
go shoot
One two
หนูบอกเองโปรแกรมไม่ต้องบอกฉันบอกเอง
ยำสามสาย
ดูที่
ไอ้ฉันบอ
แล้วสู้
ใครชนะ
กว่าชุด
กันแล้ว
เฮ้ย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 
เอง
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย สูสีมาก
สีอะไร
ไอ้แกมเขาป้องกันใหญ่แล้ว
อ้าว
เฮ้ยแพ้ ป้องกันไม่ไหว
โอ้เจ็บ
เอ้าดีไหม
เรียบร้อย
ให้เทล
กรรมการ หญิง
One two three go shoot
พูดคำพูด
ใส่โจมตี
นี่
ออน
นี่ของปลอมของปลอมเจอกันเฮ้ย
กรรมการหญิงด้วย
เมื่อกี้ป๊าป๊าล้มไปแล้วแต่ป๊าป๊าโดนหนูตีแล้วมันก็กลับขึ้นมาใหม่
ในของใครอะใครชนะเนี่ย
ของหนู
โอ้โหเอาอีกแล้วเหรอ
ได้ 3 แล้วเหลือแค่อันเดียวก็เอาชนะ
อื้อหือหือไม่ยอมว่ะไม่หยุดจริงๆว่ะแรงของแท้
เอ้า
อันไหนคือสาอะไร
ป๊าป๊าบอกฉันขอยำ
ครั้งสุดท้ายแล้วนะ
ยำแล้วยำแล้วฟ้ายำแล้ว
สู้
หนูจะเอาแรงเต็มสุด เมื่อกี้หนูแค่อ่อนแรงให้
อืม
หนูว่าโปรแกรมเป็นคนชนะแต่หนูเป็นกรรมการ
มัวเปล่า
โอ้โหสายโจมตีอย่างเดียวเลย
นี่
อ้าวชมโอ้ไม่รู้หรอกพอใส่หมวก
ป๊าป๊าเอาเน้นเท่
แต่หนูว่าโปรแกรมชนะ
สีแดงอ่ะมันต้องชนะนี่ทำไมเทลใครชนะเทล
น่าจะโปรแกรมเพราะว่าโปรแกรมอ่ะ
อ้าว
เขาชนะตลอด
มาหนูจะเอาแรงเต็มสุด
วันทูทีโกชุด
วัน
ปั๊บโนใหม่แล้วอุ้ยอะไรวะ
โอ้โหอุ้ยอุ้ยแดงนะแรงนะแกมแรงนะแกมแกมไหวเหรอ
ฉันว่าโปรแกรมชนะ
ไหวอยู่แล้ว
อุ๊ยแกมเขา
อะไรวะป้าอ่อนแรง
มั่นใจว่ะแกมมั่นใจว่ะ เรียบร้อย
นั่นไงหนูว่านะ
หนูบอกแล้วเอาแรงเต็มสุดดูสิดูสิเนี่ยมันไม่เห็นตรงที่มันเป็นแบบ
เรียบร้อย
เนี่ย
หยุดแล้วแล้ว
ปกติมันต้องเป็นแบบเป็นเหล็กเทลอย่าเพิ่งปกติมันต้องเป็นเหล็กอย่างนี้แต่อันนี้มันเป็นวงกลมเลยไม่เห็นเหล็กตรงนี้เลยอะ แบบเป็นเหล็กแบบวงกลมเลยอะ
อืม
แป๊บนึงขอกรรมการหญิงไปฉีดแป๊บ
มา
วัน
วัตถุ วัตถุทีเริ่ม
เนี่ยละของแท้เอาสู้ของแท้ได้เหรอ เป็นสมของแท้ใส่ปะ
อืม
ฉันว่าโปรแกรมชนะ
อืมหยุดแล้ว
โปรแกรมเคยชนะมาก่อน ถ้าใครชนะหนูให้อันนี้เข็มขัดรุ่นใหม่
ไม่แน่นะไม่แน่นะอ่ะอย่าอย่าอย่า
ของหนูให้ทำให้ของหนูอ่อนแอขึ้น
ไม่แน่ไม่แน่ ไม่แน่นะโอ๊ยทำให้เขาจริงอันนี้ ใช่เหรอแกม
เย้
อ่ะ
โปรแกรมชนะหนูให้เข็มขัดนี้เข็มขัดรุ่นแท้ แบบ วิเศษมากถ้าใส่ปุ๊บจะมีพลังรุ่นเร็วแข็งแรง
อ้าวมอบเลยมอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะเป็นเข็มขัดนักมวย ชิงแชมป์ ประเทศไทย
เอาใส่นี่แก้ว
ใส่เลยลูก
ใส่หัว
<laughs> ใส่ใส่เอวสิ
อ้าวใส่เอวนี่ป่ะ
มันอ้วนดิฉันใส่ให้มัน
มา เอาไว้ตรงมือ
เออ
เขาว่าไว้ชมขาไม่เสร็จ
ตบมือ
ได้พุ่งจริง
เขาเอาไว้ใส่ขาแหละถูกแล้ว
เอาโปรแกรมลองอันนี้เนี่ยโปรแกรมลองเล่น
ตอนนี้ป๊าป๊าได้ยึดของโปรแกรมไปแล้วนะครับตอนนี้โปรแกรม
ใช้ของแท้
ฉันว่าโปรแกรมชนะ
ใช้ของแท้
มาม่าหนูว่าโปรแกรมชนะ
ชนะอยู่แล้วชนะอยู่แล้ว
โปรแกรมชนะถ้าโปรแกรมชนะอีกรอบฉันจะให้
มันจะเป็นเพราะคนหรือว่าจะเป็นเพราะ beyblade เรามาชมกันเลย
ฉันว่าโปรแกรมชนะ
กรรมการพร้อมไหม
อ้าว
ฮะ
เริ่ม
วัตถุที่โกชุด โปรแกรมชนะอยู่แล้วถ้าโปรแกรมชนะอีกครั้ง
อุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โห
ลืมใส่ให้มันแน่น
เอา
วัตถุที่โก
หลังจากที่น้องโปรแกรมได้ฝึกซ้อมเล่นกับป๊าป๊าแล้วก็น้องโปรแกรมได้เข้าไปฝึกซ้อมที่สนามใหญ่เพื่อเตรียมการแข่งขันในอาทิตย์หน้านะครับ
ชุด
ผลการฝึกซ้อมเป็นยังไงนะครับ เราไปดูกันในคลิปเลยครับ
ชื่อเขา
แล้วสำหรับการแข่งขันใน
เนี่ย
โปรแกรม
แพ้
อาทิตย์หน้านะครับ
สู้สู้
แน่นอน
ฝากให้เพื่อนๆติดตามน้องโปรแกรมและน้องอินเทลด้วยนะครับ